ตอนที่122ภรรยามีไอเดียดีๆอีกแล้ว เขาเดินไปรอบๆไซต์งานก่อสร้างคนงานในไซต์งานต่างทักทายเขาอย่างอบอุ่น เจียงเสี่ยวไปเดินไปรับคำทักทายของคนงานทีก็ยื่นบุหรี่ให้คนงานที ที่ตัวเขาพกมาแต่บุหรี่จงหาพอคนงานรับบุหรี่ไปต่างก็พากันยิ้มแก้มปริ ถนนที่ทอดยาวออกมาจากถนนลูกรังไปจนถึงหน้าผาและเนินดินริมแม่น้ำเกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วฝายกั้นน้ำและคูระบายน้ำทั้งสองฝั่งถนนก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วเช่นกัน พื้นถนนถูกสร้างขึ้นอย่างดีผิวถนนถูกปกคลุมไปด้วยกรวดละเอียด ไม่รู้ว่าจงปี้เฉิงไปขนลูกกลิ้งหินขนาดใหญ่มาจากไหนคนงานนับสิบคนกลิ้งลูกกลิ้งหินขนาดใหญ่เพื่อบดผิวถนน ระวังความปลอดภัยด้วยนะครับ เจียงเสี่ยวไปเดินผ่านเขาไม่ลืมที่จะกำชับให้คนงานรักษาความปลอดภัย วางใจได้เถ้าแก่เจียง คนงานตอบกลับอย่างมั่นใจในใจของพวกเขาเกิดความซาบซึ้งใจขึ้นมา พวกเขาเคยไปทำงานมาทุกที่แต่นายจ้างที่คอยกำชับให้พวกเขารักษาความปลอดภัยของตนเองมีแค่เถ้าแก่เจียงคนเดียวเท่านั้น พอเดินต่อไปด้านหน้าต่อเขาก็เห็นคนงาน6คนใช้โซ่เหล็กผูกก้อนหินขนาดใหญ่ก้อนหนึ่งไว้แล้วช่วยกันใช้ไม้ท่อนหนาเท่าปากชาม3ท่อนมาทำเป็นคานรับน้ำหนักเพื่อย้ายหินก้อนใหญ่เท่าของพวกเขาก้าวไปตามจังหวะอย่างพร้อมเพรียงกัน เหล่าพี่น้องช่วยกันออกแรง มีคนงานตะโกนเสียงดังคอยให้จังหวะ เมื่อขึ้นเนินต้องก้าวเดินไป เฮยย่า ไหล่ของเราถูกกดจนมีแผล เฮยย่า ลงเนินแล้วเราต้องเดินลงเนิน เฮยย่า เกรงสะโพกของเราเอาไว้ เฮยย่า แบกมันเข้าไปในภูเขาลึก เฮยย่า เจียวเจียวน้อยตกจากเกี้ยวแล้ว เฮยย่า ไม่มีทางข้างหน้าแล้ว เฮยย่า เราต้องใช้คานงัด เฮยย่า คนหนึ่งตะโกนร้องนำคนที่เหลือแบ่งออกเป็นสองกลุ่มโดยธรรมชาติกลุ่มหนึ่งร้องประโยคก่อนหน้า ส่วนอีกกลุ่มร้องรับเฮยย่าเฮยย่าเสียงร้องนั้นหยาบทว่ากลับดูมีพลังเสียงเพลงพื้นบ้านนี้ดังก้องไปทั่วทั้งหุบเขาให้ความรู้สึกที่น่าทึ่งมาก เจียงเสี่ยวไปที่ยืนดูอยู่ด้านข้างยังรู้สึกเหมือนว่าร่างกายมีพลังขึ้นมาเช่นกัน ทำให้เขาอดที่จะรู้สึกทอดถอนใจไม่ได้ ประเพณีการร้องเล่นของเหล่าแรงงานยามทำงานในยุค 80 นี้ช่างมีชีวิตชีวาเสียจริง เพราะในโลกยุคหลังนั้นด้วยการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและเศรษฐกิจอุปกรณ์เครื่องจักรกลต่างๆได้ถูกนำมาแทนที่แรงงานคนและเสียงของเครื่องจักรคำรามเข้ามาแทนที่เสียงขับขานบทเพลงพื้นบ้านของเหล่าแรงงาน ไม่มีคนงานคอยร้องเพลงยามทำงานอีกแล้วไม่มีการก้าวเดินที่เป็นระเบียบตามทำนองเพลงไม่มีแรงผลักดันที่เกิดจากใจจริง จะมีก็แต่ความขมขื่นบนใบหน้า หลังจากถอนหายใจสักพักเจียงเสี่ยวไปก็เดินไปที่แม่น้ำ จวงปี้เฉิงและเหลียงซือหุยต่างก็อยู่ตรงนี้เขาคอยสั่งให้คนงานทำที่กั้นน้ำและตอกเสาเข็มลงไปทำให้งานเดินเร็วมาก เจียงเสี่ยวไปดูแล้วก็หันหลังกลับโดยไม่รบกวนพวกเขา หลังจากเดินผ่านถนนที่สร้างขึ้นใหม่ทำให้เขารู้สึกว่าถนนอิฐที่ปูยาวไปตลอดทางกลับบ้านดูแคบลงยิ่งขึ้นทว่าผิวของหินกลับเป็นมันสืบสานรอยเท้าบรรพบุรุษของชาวเจียงวานจากรุ่นสู่รุ่น เจียงเสี่ยวไปชอบความรู้สึกที่ได้เดินบนถนนสายเล็กแห่งนี้ ถนนปูหินขัดมันแข็งหญ้าเขียวขจีตลอดสองข้างทางดินสีน้ำตาลเหลืองและต้นกล้าสีเขียวในทุ่งนาพร้อมกับสายลมยามเย็นที่พัดผ่านมาเบาๆทำให้ทุกสิ่งดูสวยงามมาก เสี่ยวไปกลับมาแล้ววันนี้เริ่มรับซื้อกุ้งหรือยัง ตอนนี้ยังรับน้อยอีก 2-3 วันถึงจะรับซื้อเยอะ เสี่ยวไปเองหรือเข้ามานั่งพักในบ้านก่อนสิ ไม่ล่ะฉันต้องกลับไปทำธุระต่อไว้วันหลังนะ เสี่ยวไปพรุ่งนี้รับซื้อกุ้งไหม ลุงไปหาเสี่ยวเฟิงน้องชายผมเลยเขาเป็นคนคอยรับซื้อกุ้งให้ผม เสี่ยวไปมาสูบบุหรี่กันอย่าถือสาที่มันเป็นบุหรี่ราคาถูกเลยนะ ขอบคุณครับ เสี่ยวไป ตลอดทางกลับบ้านนั้นมีชาวบ้านหลายคนทักทายเขาอย่างเป็นกันเองเจียงเสี่ยวไปเองก็ตอบรับทุกคนอย่างเป็นกันเองเช่นกัน เมื่อมาถึงบ้านเจียงชานก็นั่งรออยู่ที่ธรณีประตูแล้ว ชานชานทำไมลูกถึงมานั่งตรงนี้ไม่เข้าบ้านล่ะ หนูมารอป่าป๊า เสียงของหนูน้อยทั้งหวานทั้งอ่อนโยนเห็นได้ชัดว่าเธอมีความสุขมาก ดูเหมือนหัวใจของเจียงเสี่ยวไปจะละลายไปกับเสียงของลูกสาวกลายเป็นพลังทำให้เขากลับมาสดชื่นอีกครั้งความเหนื่อยล้าทั้งหมดคล้ายกับถูกสายลมพัดหายไปในพริบตา มีภรรยาที่งดงามเปี่ยมไปด้วยคุณธรรมทั้งยังมีลูกสาวที่น่ารักขี้อ้อนแบบนี้ต่อให้ต้องลำบากแค่ไหนเขาก็จะทำให้พวกเธอมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีที่สุด เข้าบ้านกันเถอะพ่อจะทำของอร่อยให้กิน ป่าป๊าวันนี้เราจะกินอะไรกันหรือคะ ชานชานอยากกินอะไรล่ะ ป่าป๊าทำอะไรหนูก็ชอบหมดแหละ งั้นพ่อทำข้าวตุ๋นหัวปลาให้กินดีไหม ได้ค่ะ เมื่อวันเจียงเสี่ยวโจจับปลาเฉาฮื้อมาได้2ตัวเขาจึงเอาใส่ถังมาให้เจียงเสี่ยวไปวันนี้จะได้นำมาย่างกินพอดี ลินเจียอินเดินออกมาพอดี เธอได้ยินว่าเขาจะทำข้าวตุ๋นหัวจึงอดถามไม่ได้เอาหัวปลามาตุ๋นกับข้าวแล้วตัวปลาล่ะ เจียงเสี่ยวไปตอบกลับข้าวตุ๋นหัวปลาเป็นเมนูขึ้นชื่อและอร่อยสุดๆไปเลย ส่วนตัวปลา ผมมีให้คุณทั้งชีวิต หลินเจียอินชะงักไปก่อนเล็กน้อยแต่แล้วเธอก็มีปฏิกิริยา ไปเลยนะ เธอง้างกำปั้นขึ้นทำท่าพร้อมต่อยหน้าเขา เจียงเสี่ยวไปรีบหลบอย่างรวดเร็วแต่รอยยิ้มกลับปรากฏบนใบหน้าของเขาบางครั้งการแกล้งภรรยาก็สนุกกว่าแกล้งลูกสาวเสียอีก เขาแกล้งเธอเสร็จแล้วก็รีบไปทำปลาเพื่อเตรียมทำอาหาร ข้าวตุ๋นหัวปลาไม่ใช่ข้าวแต่มันคืออาหาร วิธีทำนั้นค่อนข้างซับซ้อนแต่รสชาติอร่อยอย่างแน่นอน ชาติที่แล้วเจียงเซียวไปชอบชะอินมากคราวนี้สิ่งแรกที่เขาคิดคือทำอาหารเมนูปลาให้ภรรยาและลูกสาวกิน ในความคิดของเขาสิ่งที่เขาชอบมากที่สุดจะต้องแบ่งปันให้กับคนที่เขารักที่สุดด้วย มีสุขร่วมสุขมีทุกข์เขาขอแบกไว้เอง มันคือความเชื่อของผู้ชายคนหนึ่ง ครึ่งชั่วโมงต่อมาเจียงเสี่ยวไปทำข้าวตุ๋นหัวปลาเสร็จแล้วเขาจึงเรียกหลินเจียอินและเจียงชานมากินข้าวด้วยกัน ป่าป้าข้าวตุ๋นหัวปลาตรงไหนหนูไม่เห็นข้าวเลย หนูน้อยความจำดีเธอจำได้ขึ้นใจว่าป่าป้าบอกจะทำข้าวตุ๋นหัวปลาให้กินตอนแรกเธอนึกว่าจะมีข้าวอยู่ด้วย เจียงเสี่ยวไปยื่นชามเปล่าให้เจียนแล้วพูดว่าข้าวตุ๋นหัวปลาที่ว่านี้เราจะต้องกินหัวปลาก่อนรอจนกระทั่งกินของที่อยู่ในหม้อไฟไปพอประมาณแล้วเราถึงจะใส่ข้าวสุกลงไปในหม้อลมเคี่ยวกับซุปที่เราตุ๋นหัวปลาไปสักพักเพียงเท่านี้ก็จะได้เมนูข้าวตุ๋นหัวปลาแล้ว ว้าวหนูอยากกินแล้ว หนูน้อยโห่ร้องด้วยความดีใจแล้วหยิบชามเปล่ามากินหัวปลาจากหม้อไฟ เจียงเสี่ยวไปเห็นแบบนั้นก็กลัวว่าเธอจะถือชามไม่ไหวเขาจึงรีบรับชามในมือของเธอมาแล้วคีบหัวปลาให้เธอครึ่งซีก จากนั้นเขาก็ยื่นชามเปล่าให้หลินเจียอินเมียจ๋าคุณก็กินด้วยสิ หัวปลาเฉาฮื้อสองตัวถูกแบกครึ่งนำมาตุ๋นทำให้มีหัวปลาอยู่สี่ซีกด้วยกันหัวปลาตุ๋นในหม้อไฟจึงมีไม่มากนัก ป่าป้าหัวปลาอร่อยจังเลยค่ะ ทุกครั้งที่เจียงชานกินข้าวเธอก็มักจะกล่าวชมป่าป้าของเธอเสมอ ถ้าอร่อยก็กินเยอะๆนะ และเจียงเสี่ยวไปมักจะตอบเธอแบบนี้เสมอราวกับว่านี่เป็นธรรมเนียมระหว่างพ่อกับลูกสาว เมียจ๋าคุณลองกินปากปลาสิ เมียจ๋าคุณกินตาปลาไหม เจียงเสี่ยวไปแยกหัวปลาในชามของเขาและคีบส่วนที่อร่อยที่สุดลงในชามของหลินเจียอิน ของฉันมีแล้วคุณเองก็กินด้วยสิ หลินเจียอินรู้สึกว่าเจียงเสี่ยวไปเอาใจเธอมากเกินไปจนเธอดูเหมือนเด็กน้อยเธอจึงเขินอายเล็กน้อย เจียงเสี่ยวไปกลับไม่ได้คิดแบบนั้นเพราะเขาจะตั้งใจปรนเปรอและเอาใจเธอจนเธอชินไปเลยล่ะ หัวปลาทั้งสี่ซีกถูกกินหมดอย่างรวดเร็ว ต่อไปคือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเจียงเสี่ยวไปนำข้าวสุกใส่ลงในหม้อไฟปิดฝาแล้วเคี่ยวไว้ประมาณ15 นาที เมื่อเปิดฝาหม้ออีกครั้งกลิ่นหอมเข้มข้นได้ลอยโชยออกมา หลินเจียอินและเจียงชานต่างมองเข้าไปในหม้อไฟพวกเธอเห็นว่าเม็ดข้าวที่แต่เดิมเป็นสีขาวได้เปลี่ยนเป็นสีทองสุกสว่างดูฉ่ำไปด้วยน้ำซุป เนื่องจากหัวปลาอุดมไปด้วยคอลลาเจนอยู่แล้วข้าวจึงดูดซับน้ำซุปปลาได้อย่างเต็มที่ ลองชิมดูสิ เจียงเสี่ยวไปหยิบชามของเจียงชานมาแล้วตักข้าวให้เธอเต็มชาม แน่นอนว่าของหลินเจียอินก็เป็นเจียงเสี่ยวไปที่ตักให้เช่นกัน เขาต้องปรนเปรอภรรยาและลูกสาวให้เท่าเทียมกัน อร่อย หลินเจียอินชิมไปหนึ่งคำดวงตาของเธอเป็นประกายขึ้นมาทันที เธอไม่เคยกินข้าวที่อร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย อร่อยมากเลยค่ะ คำชมของหนูน้อยมักมากกว่ามาม่าของเธอเสมอ มื้อนี้แม่กับลูกสาวกินข้าวเยอะอีกแล้ว ถ้าร้านใหม่ของเราขายทั้งกุ้งอบน้ำมันและข้าวตุ๋นหัวปลาธุรกิจของร้านจะต้องเฟื่องฟูแน่นอน หลินเจียอินลูบพุงน้อยๆของตนเองแล้วพูดออกมาอย่างตั้งใจ